สวัสดีครับอยู่ผมโปรดิวเซอร์หนึ่งนะครับอยู่ที่ Mooyong สาขาหนึ่งนะครับเจอผมบ่อยหน่อยช่วงนี้นะครับก็คันนี้ก็เป็น 1.9 นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับก็มาทำชุดโปร9ใบเทา5ใบแดง5ใบแดงถูกแล้ว แล้วก็เพิ่มกระป๋องเกตอีกหนึ่งตัวนะครับ9ใบเทา5ใบแดงมีอะไรบ้างครับ1นะครับ แฮป2แก้วาล์ว3อุดอียา4ทำท้ายราง5ติดตั้งวัดบูธนะครับแล้วก็ ลูกค้าเพิ่มกระป๋องเกตตามที่บอกไปครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปลองเองคันนี้เหมือนเดิมโคตรเท่แล้วไปดูว้าว ขัดก่อนเดี๋ยวมันร้อง อันนี้พี่เวลาจะขับซิ่งก็ปิด traction นะครับที่ผมกดขาให้มันขึ้น
จัด
อันนี้ขับออกตัวแบบซิ่งครับ อันนี้มาจากไหนครับ
ชลบุรีครับพี่
โอ้มาจากชลบุรีเลย
ครับ ลูกค้าเก่าพี่
ลูกค้า อ๋อ
ไปเอาไททันมาทำอยู่
ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ชลบุรีกับระยองเยอะ
ใช่พี่
หนูอยู่ระยอง
อ๋อครับ ก็ขับซิ่งนะพี่นี่ ออกเกียร์หนึ่งไปเงี้ยพี่ใส่เกียร์สองไหลๆรถโล่งๆนะครับใส่เกียร์สอง เบิ้ลเลยพี่เบิ้ลรอบตัด จักครับ ลากครับ 4,500ใส่เกียร์
<laughs> ดึงเกียร์
ครับ ก็อันนี้เป็น step เริ่มต้นเนาะพี่เอาควันน้อย
ครับ คนน้อยครับ
ก็อันนี้จะควันบางๆถ้าอยากมาเพิ่มควันทีหลังก็มาได้ครับ
ครับ
มาเพิ่มควันก็จะรถจะเดินท้ายลึกกว่าเดิมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาจูนเอาควันกัน ให้มันไม่แห้งไว้พี่เหยียบแช่ได้อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้แบบพอดีพอดีใช่ไหมพี่
ครับ ก็ขับใช้งานเนาะขับตามหลังเขาปกติอันนี้ ถ้ารอบมันต่ำมันจะรอแป๊บหนึ่งถ้ารอบต่ำกว่า 1,600 ลงมามันจะรอแป๊บหนึ่ง นิดเดียว ไม่ได้รอเยอะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย 1,600เนี่ยผมเหยียบเห็นปะปุ๊บมันจะแป๊บหนึ่งแล้วก็จะมาพอ 2,000ปุ๊บบูทมันจะติดมันก็มาเลย ก็เวลาเปลี่ยนเกียร์พี่ไม่ต้องรีบเปลี่ยนครับ ขับไปให้รอบถึง 3,000 แล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์
ครับ
รถจะได้ไม่มีอาการรอ เนี่ยบางคน 2,000 ปุ๊บเปลี่ยนเกียร์ เนี่ยอย่างเงี้ยพี่ยังไงก็รอเนี่ยผมเหยียบมิดเลยเห็นไหม
รอรอบ ครับ
รถมันจะรอรอบไปเลย ไม่ต้องรีบเปลี่ยนเกียร์พี่เอาให้มันถึง 3,000
ครับ
ส่วนขับซิ่งก็จะเปลี่ยนเกียร์รอบที่ 4,000 ครับ
ครับ
พี่รถโล่งๆใส่เกียร์2พี่ เบิ้ลเลย 4,500 ใส่เกียร์
เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
มา ลากไปเลยพี่ 4,500
เห็นว่าครับ
ครับ 4,500 สับ ครับบูทอยู่ 26 27 นะพี่
ครับ
แต่ถ้าอยู่ 2,000 เนี่ยเหยียบยังไงก็มาพี่เห็นไหมถ้าอยู่ 2,000 รอบเหยียบยังไงก็มา
เดี๋ยวพิษแล้ว
นะครับจะเติมง่ายครับ
การบันทึกเสร็จสมบูรณ์
ก็ถ้าขับจากจังหวัดพี่เดินทางแบบ รีบๆนะอันนี้ไม่ได้พูดว่าแบบจะต้องขับไวตลอด
ครับ
สมมติว่าพี่รีบๆพี่เหยียบแช่107 108อย่างเงี้ยถ้าความร้อนมันขึ้นไม่ต้องตกใจพี่ยกคันเร่งให้รถ เหลือ90 100สักพักนึงอ่ะเดี๋ยวความร้อนจะลดลงก็ขับได้ปกติ วัดบูธนี่รับประกันตลอดนะพี่ถ้ามันรั่วมันซึมน้ำมันมันไอ้นี่ก็เอาเข้ามาเคลมได้ มีอะไรก็ทักมาก็ได้พี่ในเพจหรือโทรหาหมูหยอง เบอร์ 0839992679 เบอร์หมูหยองโดยตรง อันนี้ก็เดี๋ยวกลับชลบุรีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
โอเค เดินทางปลอดภัยครับพี่ครับผมนะคุณนะครับสวัสดีครับโคตรเท่
ครับขอบคุณนะครับ โอเค